ล้อไม้พาย แอล ห้าสิบ นะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ลูกค้ามารับหน้าร้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นใบพายคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะ เหล็กหนาอย่างดีเลย อันนี้ขอบคุณลูกค้าจากอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เดินทางมารับถึงร้านโพสโซเลยไอนี่นะคะ ลูกค้าสนใจล้อเหล็กเดินตามนะคะ ล้อเหล็กเดินตามเป็นล้อสูงไปใช้ในนาหล่มร้านสมคิดการค้าเรามีจัดจำหน่ายนะคะ ถ้าเป็นใบสามนิ้วครึ่งวงสามสิบนะคะ ใบสามนิ้วครึ่งคือใบตรงนี้นะคะ ใบตรงนี้วัดจากตรงนี้ถึงตรงนี้ สามจุดห้า แล้วก็วงนะคะ วงล้อสามสิบราคาอยู่ ห้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าเป็นใบสี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นใบสี่ใบสี่นิ้ววงสามสิบแบบนี้จะอยู่ที่ราคา หกพันห้าร้อย บาทค่ะ นี่มีรุ่นต่างๆนะคะ ใบห้าวงสามสิบก็อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวมาลูกขุบนะคะ ลูกขุบแยกมีแล้วนะคะ ร้านสมคิดการค้า ล้อไม้พายนะคะ ล้อไม้พายรุ่นต่างๆ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะคะ เป็นไม้พายอย่างดีเลย ถอดออกถอดเข้าชักออกชักเข้าได้เลยนะคะ ล้อเหล็กกันจมรุ่นต่างๆ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ แบบนี้เจ็ดใบแบบนี้ราคาอยู่ที่คู่ละ แปดพันห้าร้อย บาทค่ะ มีหลากหลายรุ่นหลากหลายรายการนะคะ ลูกค้ามาเลือกซื้อเลือกชมได้ มีอิซิกิยันมาเรามีครบนะคะ ก็ลองโทรสอบถามนะคะ ส่วนล้อใบห้าวงสามสิบเป็นล้อโครงตรานกก็มีนะคะ เป็นล้อตัวนี้นะคะ ใบห้าวงสามสิบเหมือนกันนะคะ เป็นใบเว้าใบเต็มมีครบวงจรค่ะ อันนี้จะเป็นใบเต็ม เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ ถ้าเป็นใบห้าวงสามสิบใบเต็ม แบบนี้อยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ หรือจะเป็นล้อใบห้าแบบล้อเขียวๆนะคะ ราคา เจ็ดพันห้าร้อย เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นใบห้านิ้ววงน่าจะยี่สิบแปดเนี่ยแหละค่ะ วงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ลูกค้าสนใจล้อเหล็กรุ่นต่างๆ สามารถมาซื้อที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด มีบริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะคะ แต่ไม่มีการเก็บปลายทางนะคะ ลูกค้า ตัวนี้ถ้าเป็นสั่งเป็นล้อเหล็กกันจมนี่บวกคู่ละหกร้อยบาท ในโซนภาคอีสานนะคะ จะบวกคู่ละหกร้อยบาท จัดส่งโดยขนส่งธนามัยนะคะ คู่ละหกร้อยบาทสามารถมาซื้อที่หน้าร้านเราได้เลยค่ะ ร้านสมคิดการค้าจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ค่ะ